สวัสดี ที่นี่ Banna Garage นะครับ อันนี้มี V-Strom นะครับ 650 นะครับ เป็นปีใหม่นะฮะ ไฟหน้าแบบ 2 ชั้นนะฮะ ก็มา service โช้คหน้านะครับ เพราะว่าโช้คเดิมนี่ ใช้มาครบ 2 ปีแล้วนะครับ แต่ก็เป็น 2 ปีที่ไม่ค่อยได้ขี่นะครับ ไปครับ ไปดูที่โต๊ะทำงานกัน เห็นตรงหน้าก็เป็นโช้คของ V-Strom 650 นะครับ สปริงนี่ ยาวเลยนะครับ ยาวมาก นี่ก็เป็นน้ำมันเก่านะครับทำหกไปก็ต้องเยอะนะฮะ ตอนนี้ใช้น้ำมันค่อนข้างเยอะมากนะครับ เพราะว่ากระบอกมันเป็นแกน 43 นะครับ แล้วก็เป็นโช้คของรถตระกูล Touring นะฮะ Dual Purpose มันก็จะแบบยาวๆนะ อันนี้ก็เป็น PD Valve นะครับ PD Valve แล้วก็ชุดสปริงของ YS นะฮะ พร้อมกับฝา top cap ที่สามารถที่จะปรับค่า preload ได้นะครับ น้ำมันก็ยังไม่ค่อยเสื่อมนะครับ แต่เจ้าของก็ใส่ใจในการ service รถนะฮะ เตรียมรถให้พร้อมนะครับ พร้อมเต็มที่สำหรับการที่จะไปท่องเที่ยวนะก็ เอามา service ซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้ก็ได้แจ้งเจ้าของแล้วว่ามันก็ยังหนืดมันก็ยังโอเคอยู่นะ ตอนที่เรายังไม่รื้ออะไรเงี้ย ผมก็จะทดสอบความนุ่มของโช้คก่อนนะครับ เจ้าของก็ มีคำสั่งให้ service ได้เลยนะฮะ ไม่สน <laughs> ก็ถือว่าเป็นคนที่ใส่ใจในงานบริการค่อนข้างมากนะครับ ซึ่งถ้าในเคสไหนที่มันทำแล้ว หรือว่ามีความที่ยังใช้ได้อยู่นะครับ ผมก็จะบอกลูกค้าว่ายังไม่ต้องทำนะครับ ลูกค้าที่เคยมาแล้วเป็นลูกค้าประจำของผมเนี่ยก็จะสัมผัสได้นะครับว่า ผมจะ แจ้งแล้วก็แนะนำให้ทำในกรณีที่จำเป็นจริงๆเท่านั้นนะฮะ นี่ก็เป็น น้ำมันใหม่นะครับ เทียบสีกับน้ำมันเก่า จะเห็นได้ว่าต่างกัน ค่อนข้างชัดเจนนะครับ จะมีทั้งความใสแล้วก็ มีค่าความหนืดที่เหมาะสมนะครับ อันนี้ก็เป็นโช้คที่เราประกอบเข้าไปแล้วนะครับ คันนี้ก็มา จอดนะครับ ให้ผม service ให้นะครับ มาค่ำก็ จัดให้นะครับ เอาใจลูกค้า ก่อนที่เราจะประกอบล้อเข้าไปนะครับ เราก็จะทำการตรวจ สภาพลูกปืนล้อก่อนนะครับ ลูกปืนล้อ จะมีอยู่ 2 ตับนะครับ ซ้ายขวานะครับ ตัวนี้นะครับคือซีลนะครับ สีน้ำเงินที่เห็นนะครับ ไม่จำเป็น ต้องไปแงะเพื่อที่จะเติมจระบีนะครับ คือถ้าฝาปิดตัวนี้ยังอยู่นะครับ จระบีข้างในก็ยังอยู่นะครับ นั่นก็เป็นผ้าเบรกของ Brembo นะครับ ตรงรุ่นนะครับ ก่อนติดตั้งน็อตเข้าไปนะครับ เราก็ทำการทาน้ำยากันคลายที่น็อตนะครับ น็อตเพลาล้อนะครับ ครับ อันนี้เราก็ทำการไขน็อตแผงคอนะครับ ตรงนี้พื้นที่แคบและเล็กมากนะฮะ ต้องไขแบบ sequential นะครับ ตามลำดับนะครับ ตัวนี้เราก็จะใช้ประแจ torque ดิจิตอลไม่ได้ เพราะว่ามันมีขนาดใหญ่นะครับ เราก็จะใช้3ทหารเสือของเรานะฮะ ก็ใช้ snap on ตัวเก่งของเราใช้มาไข นะครับ บนล่างนะครับ ไขซ้ายไขขวาแล้วก็ ไปไข ข้างบน นะครับ ก็ถือว่าเสร็จนะครับ ตัวนี้ not sensor นะครับ speed sensor sensor ABS ไม่มีมานะครับ ไม่มีมา เพราะว่า ตอนถอดเรา ไม่เจอนะครับ ก็เดี๋ยวให้เจ้าของเขา ไปซื้อใส่นะครับ ตัวนี้น็อตแผงคอนะครับทำการไข torque นะครับ ด้วยประแจ torque ขนาดเล็ก นะครับ ตามค่ามาตรฐานนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ว่านึกอยากจะไขเท่าไหร่ก็ไขนะครับ ก็ไข torque นะครับ ตอนนี้ก็ครบสุดท้ายแล้วนะครับ